สวัสดีค่ะทุกๆท่านที่ชื่นชอบการชมซีรีส์จีนนะคะสำหรับใน episode นี้ค่ะหวานมีข่าวๆนะคะของซีรีส์จีนโบราณแนวโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์เรื่อง Blossom นะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นข่าวมาประมาณเกือบครึ่งปีแล้วล่ะค่ะเพราะว่าก็เตรียมตัวกันมาตั้งแต่ช่วงแบบ กลางๆปีนี้นะคะจนตอนนี้ก็ใกล้จะสิ้นปี 2023 แล้วแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดกล้องได้นะคะสำหรับนางเอกนะคะที่มีข่าวมาโดยตลอดว่าจะเป็นผู้ที่แสดงเรื่องนี้ในตอนนี้ก็คือคุณหลี่อี้ถงนะคะได้ยืนยันการถอนตัวจากซีรีส์เรื่อง Blossom ไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นโปรเจกต์นะคะของทาง Tencent Video ค่ะของทางโรงหานนะคะเพื่อนๆซึ่งคนไทยจะได้ดูกันผ่านทาง VTV Thailand นะคะในตอนที่ออกอากาศค่ะเรื่องนี้นะคะ plan ไว้ว่าจะมี 40 ตอนแล้วก็ตอนนี้นะคะเปลี่ยนทั้งชื่อพระเอกนางเอกเลยค่ะก็ในตอนแรกที่มีข่าวนะคะปกติแล้ววงการบันเทิงจีนก็จะถ้าเกิดเขาส่งบทไปให้ดาราท่านใดพิจารณาเนาะมันก็จะมีข่าวออกมาบนโซเชียลมีเดียนะคะทุกๆแพลตฟอร์มของจีนกันเลยทีเดียวเพื่อกระตุ้นความสนใจนั่นเองนะคะในตอนนี้นะคะสำหรับรายชื่อที่ขึ้นนะคะพระเอกก็จะเป็นน้องติงวีซีค่ะส่วนนางเอกนั้นนะคะก็คือเปลี่ยนจากคุณหลี่อี้ถงหลังจากที่เธอยืนยันการถอนตัวนะคะก็เป็นคุณเมิ่งจื่ออี้ค่ะโอ้โหเราก็จะมีนะคะซีรีส์ของคุณเมิ่งจื่ออี้ที่เป็นแบบนางเอกเต็มเต็มตัวนะคะออกมาให้พวกเราได้เห็นได้บ่อยมากยิ่งขึ้นนะคะก็เป็นยุคของคุณเมิ่งจื่ออี้แล้วค่ะดีใจกับเธอด้วยนะคะเธอสวยจริงๆสำหรับคุณเมิ่งค่ะในเรื่องนี้นะคะก็อย่างที่หวานเน้นย้ำไปนะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะอ่านนวนิยายต้นฉบับนะคะภาษาอังกฤษไปหาคำว่า Nine Purple ค่ะ Nine Purple Purple มันแปลว่าสีม่วงนะเพื่อนๆ <laughs> ซึ่งมันก็ไม่ได้แบบว่าโชว์ชื่อเดียวกับทางซีรีส์ที่ชื่อว่า Blossom นะคะก็ต้องไปหาอีกชื่อหนึ่งนะนี่หลังจากที่เตรียมการกันมาครึ่งปีนะคะก็ไม่เพียงแต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่สามารถจะเริ่มเปิดกล้องได้อย่างเป็นทางการนะคะแม้แต่รายชื่อนักแสดงนั้นก็มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะในส่วนของนักแสดงนำหญิงนะคะเป็นแค่ชื่อของคุณหลี่อี้ถงที่ยืนหยัดมายาวนานค่ะแต่แล้วสุดๆนะคะก็มาเปลี่ยนนะคะเอาเป็นว่าเป็นคุณเมิ่งจื่ออี้ไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะในนวนิยายต้นฉบับเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่นางเอกเป็นผู้ดำเนินเรื่องนะคะซึ่งก็จะติดตามประสบการณ์ชีวิตของนางเอกนะคะโดยเฉพาะทางด้านของความรักแล้วก็การผสมผสานหลายองค์ประกอบค่ะเช่นการต่อสู้ในครอบครัวนะคะคือในครอบครัวไม่ได้เอามีดมาฟันกันนะคะแต่หมายถึงว่ามีการเชือดเฉือนกันในเรื่องของใครเป็นลูกเมียหลวงลูกเมียน้อยนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าคือเป็น การต่อสู้ในบ้านที่มีการเชือดเฉือนกันนั่นเองค่ะแล้วก็ในเรื่องของการทำการค้าธุรกิจนะคะแล้วเรื่องนี้จะเป็นแนวของมีแรงบันดาลใจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็เล่ห์กลต่างๆเล่ห์กลนี้มีทั้งในเรื่องของธุรกิจความรักแล้วก็สงครามกันเลยทีเดียวค่ะเรื่องนี้ถือได้ว่านะคะนวนิยายต้นฉบับเข้มข้นมากๆจริงๆแล้วก็มีความยาวอยู่พอสมควรนะแต่ว่าก็สร้างมาเป็นซีรีส์นะคะจบได้แหละจบได้ภายใน40ตอนนะคะบริษัทนะคะที่เป็น investor แบบโต้โผของการผลิตเลยก็คือเย่าเคอร์มีเดียนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะบริษัทเย่าเคอร์มีจุดเด่นในเรื่องของการเก็บข้อมูลค่ะก็น่าดึงดูดใจเป็นอย่างมากนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ดูซีรีส์ที่แบบคุณภาพสูงๆเลยนะคะก็ต้องรอแหละเนาะก็ให้เขาตัดสินใจ ฟันธงนะคะวันเปิดกล้องซะก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็เอาเป็นว่าตัวของนักแสดงนั้นได้มาชื่อพระเอกกับนางเอกขึ้นมาแล้วนะคะส่วนทางด้านของตัวละครท่านอื่นๆนั้นนะคะก็อาจจะมีมาเสริมทีมด้วยดาราสาวสวยอย่างน้องเป่าฉางเอินนะคะก็คาดว่าน่าจะมานะคะแต่ชื่อยังไม่ขึ้นนะแล้วก็มีคุณหวังอิงลู่นะคะก็คาดว่า อาจจะมาหรืออาจจะไม่มาก็ได้สำหรับคุณหวังอิงลู่นะคะอันนี้ก็รายงานตามข่าวเลยนะหวานก็เล่าให้ฟังตามข่าวของวันที่31ตุลาคมนะคะที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะบนแพลตฟอร์ม 163.com นะคะ Forum Entertainment นะคะสำหรับคุณเมิ่งจื่ออี้นั้นนะคะเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างหน้าตาโอ้อ่อนหวานน่ารักแล้วก็สวยงามค่ะดูแล้วก็เรียกได้ว่าเธอสามารถจะเล่นได้นะคะทั้งบทหวานๆแล้วก็บทนางเอกที่เป็นนางเอกหวานๆหรือว่านางเอกที่เป็นผู้ที่มีสายตาเชื่อดเฉือนนะคะเป็นตัวโกงได้เอาง่ายๆคุณเมิ่งจื่ออี้เล่นได้ทุกบทบาทนะคะแล้วก็รูปลักษณ์ที่โดดเด่นของเธอนะคะรวมทั้งทักษะการแสดงที่อยากจะให้เธอได้บทบาทนะคะใหม่ๆนะคะเพราะปกติแล้วเวลาที่เธอไปแสดงนะคะเป็นดาราสมทบในเรื่องไหนเนี่ยเธอมีความโดดเด่นในเรื่องรูปร่างหน้าตาแต่ว่าบทนะคะมักจะพาคุณเมิ่งจื่ออี้ไปเรียกว่า ยังไงดีล่ะคือมันไปไม่สุดอ่ะแล้วก็มักจะเป็นบทเศร้าๆซึ่งก็จริงๆไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าคุณเมิ่งจื่ออี้เหมาะกับบทเศร้าอย่างไรนะคะ <laughs> หรืออาจจะเป็นที่ดวงตาก็ได้เนาะมีความตาหวานๆออกแนวเศร้าๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นโอกาสอันดีมากๆของคุณเมิ่งจื่ออี้กับโปรเจกต์นี้ของทาง เย่าเคอร์แล้วก็ Tencent Video ค่ะสำหรับจีน costume โบราณนะคะชุดที่คุณเมิ่งจื่ออี้ใส่ในทุกๆเรื่องนั้นก็เธอก็โดดเด่นอยู่แล้วถ้าไม่โดนรังแกด้วย เขาเรียกว่าอะไรช่างแต่งหน้านะคะ ถ้าคุณเมิ่งจื่ออี้ไม่โดนรังแกโดยช่างแต่งหน้าของทีมฝ่ายผลิตเนี่ยคุณเมิ่งจื่ออี้สวยทุกเรื่องนะคะ เป็นคนที่แต่งตัวแล้วมีเสน่ห์นะคะ ไปอีกแบบหนึ่งของจีน costume โบราณ เพราะว่าหน้าค่อนข้างจะมีความคมนั่นเองค่ะ คมกว่าความเป็นผู้หญิงจีนโดยปกตินะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ คุณเมิ่งจื่ออี้ก็เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนะคะสำหรับหวานแล้วชอบเธอมากๆเลย ที่ได้รับโปรเจกต์เรื่อง Blossom นี้นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็เอาเป็นว่า ไม่ต้องกังวลถึงคุณหลี่อี้ถงนะคะ คุณหลี่อี้ถงก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆหลายเรื่องเลยทีเดียวค่ะ เธอก็ฮอตฮิตเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเหตุผลที่ไม่ได้รับเรื่องนี้ก็คงจะไป ซ้อนทับกับตารางการถ่ายทำของเรื่องอื่นที่คุณหลี่อี้ถงนะคะ ยังถ่ายทำไม่เสร็จนั่นเองค่ะ แล้วเรื่องนี้คือเรื่อง Blossom เตรียมการมาครึ่งปีแล้วนะคะ ทางฝ่ายผลิตต้องการที่จะเปิดกล้องแล้วนะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะรอไข่ได้นั่นเองค่ะ แล้วนอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีนะคะดาราที่ได้รับการติดต่อไปตามเนื้อข่าว ก็จะพูดถึงคุณหลี่อินลุยนั่นเองนะคะ คุณหลี่อินลุยช่วงนี้ก็ขึ้นมาเป็นพระเอกเต็มตัวแล้วเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากที่เล่นแบบเก็บประสบการณ์เป็นดาราสมทบนะคะ มาแล้วหลายๆเรื่อง ซึ่งบทส่วนใหญ่แล้วนะคะ คุณหลี่อินลุยมักจะแบบแหมหลงรักนางเอกแล้วก็จะแห้วนะคะอ่ะไม่เป็นไรค่ะ ก็มันก็ต้องมีวันที่เขาได้ขึ้นมาเป็นพระเอกเต็มตัวนะคะ แล้วก็ฐานแฟนคลับในประเทศไทยของคุณหลี่อินลุยนั้นก็มีมากอยู่เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่หน้าตาดูสุภาพมากๆเลยเป็นผู้ชายที่เรามองเข้าไปแล้วโอ้โหอย่างนี้สุภาพเรียบร้อยน่าจะเป็นสุภาพบุรุษนะคะ อันนี้ดูคนจากภายนอกก่อนนะคะเอาละค่ะในตอนนี้นะคะ หวานขอเล่านิดนึงว่า เรื่องราวนะคะมันเป็นอย่างไรบ้างในพล็อตนะคะ ก็คือแบบคือลูกสาวคนโตนะคะของตระกูลโตเนี่ยชื่อว่าโตเจ้าอินค่ะ ซึ่งก็คือนางเอกเนี่ยแหละนะคะ ซึ่งในชีวิตที่แล้วนี่โอ้โหถูกสามีของนางทอดทิ้ง แล้วก็ทำทารุณกรรมกับนางมากๆเลยนะคะ แต่ว่าค่ะหลังจากที่เสียชีวิตไปเมื่อชาติที่แล้วนะคะ โตเจ้าอินนั้นก็ได้เกิดใหม่ฟื้นขึ้นมาใหม่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นโชคชะตาของนางที่ได้กลับมานะคะ จัดการธุระของตัวเองที่แบบทั้งบุญคุณความแค้นความรักนะคะ ทุกอย่างค่ะเข้มข้นไม่ว่าจะเป็นทั้งในครอบครัวตัวเอง ครอบครัวสามีหรืออะไรอย่างนี้นะคะ จัดให้หมดค่ะ ซึ่งนะคะในชาติใหม่เนี่ยที่ได้รับโอกาสใหม่นะคะ โตเจ้าอินเนี่ยได้รู้จักกับผู้ชายค่ะซ่งโม่นะคะ ซึ่งก็ซ่งโม่นี่เป็นผู้ชายที่มีปมค่ะ พระเอกของเรื่องก็แบกความแค้นของครอบครัวเอาไว้ที่ต้องชำระนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะเขาทั้งคู่ค่ะก็คือนางเอกกับพระเอกผู้มีปมจากการถูกรังแกแล้วก็มีความแค้นจากครอบครัวของพวกเขานะคะ ก็สามารถที่จะทำลายล้างเหล่าศัตรูผู้ชั่วร้าย เอาชนะสิ่งที่เป็นความอยุติธรรมเมื่อชาติที่แล้วของนางเอก แล้วก็ความอยุติธรรมนะคะของทางซ่งโม่ ปมชีวิตของซ่งโม่พระเอกด้วยล่ะค่ะ เรื่องนี้นะคะก็จะมีการพูดถึงนะคะแคว้นด้วยแล้วก็ความสงบสุขของแคว้นความจงรักภักดีนะคะของเหล่าบรรดาขุนนางอีกต่างหากนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอย่างที่หวานบอกไปว่านวนิยายต้นฉบับเข้มข้นมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วก็รอติดตามชมผลงานนะคะของคุณเมิ่งจื่ออี้แล้วก็คุณติงอี้ซีนะคะตามชื่อที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้นะสำหรับเรื่องนี้จะให้มั่นคงยืนยันจริงๆต้องรอเขา ปูโต๊ะนะคะแล้วก็มีเครื่องไหว้เยอะๆแล้วก็จุดธูปอะค่ะนั่นแหละค่ะเปิดกล้องเราก็สามารถที่จะ ฟันธงยืนยันได้อย่างแท้จริงนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ